สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนมาอยู่พอกับซอง
แต่เห็นหูมันนะ มาทางพี่ค่ะ
keemchannel มื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปขุดจีหล่อพี่น้องไป กับเด็กน้อยสองคน หล่อพี่น้องพี่น้อง น้องหลานชายขุด อู้น้องชายล่ะนั่นน่ะ นี่ตอนนั้นก็ขุดจีหล่อทันน่ะ อะยังยังขุดจีหล่อ ถ้าได้ปะน้องชายหล่าใส่ขุดจีหล่อ
บ่รู้
บ่รู้ว่าขุดไป
บ่มี บ่รู้เนี่ยบ่มี
มันห้า บ้านมันล่ะมันหล่อ งางางา เว้ยจักควยเลย เอาเว้ย
อ่ะเจ้า
ขุดเป๊ะ ถึงโตสิน้อยแต่ข่อยก็หากินเก่งได้ว่าซั่น ว่าซั่นดอก แย่ข่อย
หูมัน หูหมดกิน
น้องชายขุด
คัดมันโดกาเป็น
พวกจีหล่อยามนี่อึดนะฮะ เห็นบ่
เห็น เอ๊ะ ค่ะกูโคตรชอบมึงเลย
ขี้เข็บนะ
เฮ้ย
เขาเห็นขี้แคบใส่เข้าไป
ขี้เข็บ
คอนบ่แม่นขี้แคบ ขี้แคบอะไรนี่โอ้ย พยานมือปวดมือโปขี้แคบ
อีลาเห็นแล้ว
ขี้เข็บไม่ใช่นี่ เบิ่งเด้อสิจกให้เบิ่งขี้เข็บนี่ นี่ขี้เข็บแหละเนี่ย
จีหล่อต้มบักใหญ่หนึ่ง
จีหล่อตัวบางอย่างว่าขี้เข็บโอ้
อีลาเห็น
แม่งช้อนบัดนี้
ปวดนี้
มันแบบแม่ง
หนึ่งสองสาม
ให้ตามือ
ล่าสัตว์ปีกเนาะ เอ้า
แค่นี้มันกิน
นี่บังหลังไป
โวยชิงูนี่นอนค่ะ
พนันกับบ่ควรหยัง
ที่เพื่อน
มาสิหาหา
ให้ไปข้างหน้าจึงเห็น ดูมัน เล็กบอกคุณ เห็นป่ะ ผมน่าทั้งนี้ทันแล้ว เขาขึ้นน้ำหูเด้ เด้โอ้ยเทิงพี่เนาะ
ผักไว้ก่อนมันท่านเลย ท่านเลย น้าหนึ่งกะ เด็ก ใส่เอานะ เนี่ยมันเต็ม
ทันแล้วพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่
แต่นะ โอ้ตัวใหญ่เนาะ มีไข่ด้วย
หูคือแก้ว หูแป้ว ยังไง หูแป้ว ลองมึงดู ป้า มันกระถูกถูกป่ะ ทันแล้ว หูเดียวกัน
เออโอ้ย ท่านเอามีสองขวด
อ้าว ได้แล้วนี่ นี่
อ่า อ้าวข้าวข้าวกลัว อ้าวโมนี่คุดมาใส่ตรงเตง
เอาล่ะ
ตรงเตง
ที่ว่าเขาทัน
เห็น
หมูแหว
มันโดนมันจะคุด
มันบ่แม่น เออหูแตก
ตัวนี้เดี๋ยวมันห่างเลย
หัวลูก ดิทัดแล้ว เออฉับดากมัน
ตัวใหญ่เนาะ
มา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 พูดยังไง เออ มาเห็นควายจีดอกอันนี้จ้ะ เด้มาต่างกันเลยนะ
เฮ้ยอย่าคุกกัน
มา
ยายมันบ่แม่นคอนตัวนะฮะ
แม่เนาะมันไม่คุย
บ่แม่น
ที่ดูมา เอ้ยช่างเฮา ไปเลยปากทางดูปาก ผู้เดียวไปทางนี้
ขอกันเด้อค่ะ
ฮับป้า คนชอดกูไหน ทำมือ ก่อนใช่
ใช้โมคนได้บ่
มา
ได้แต่โมพาย
มันเข้าไปนี่แหละ ห้าของของ โคตรกูเลย ปากที่ทู เอ้ยห้าเนี่ย
อืมอืม เอาจ้ะ
ข้าเกือบกูเลย
ขึ้นเลย กินเมาสิเพชรนะ ลังเขานะ กินแล้วเย็นกูนั่งเลย เอาจะลอยนะ นั่งผ่าน เอาตรงคลองเลยพอ
ป้าทองตัว
หัวเดียวแหละมันหลายโต
พอเพื่อนใส่งาน
ทำแล้ว ตัวแม่
โอ้ยนั่นแหละ ไอ้พอแล้ว
นี่ใช่ไหม
มา ค่ะ เดี๋ยวแกนี่
มีสามคนเนาะพี่น้อง ขุดสามคนเลย ใกล้กัน
ทับดาบ เบิ่งดูมันสอดมาจาก อืม หัวมันอะไรกันนะ
ตัวหนึ่งโศกลายเลยพี่น้อง
ได้จะหล่อเมื่อไรพี่น้อง เมื่อบัดนี้ เมื่อยบ่
อ๋อจบ
เมื่อยบ่
พักกระแยงกระปู
หอดเทียงแล้วหอดเทียงแล้ว ไปกินน้ำมัน มาเบิ่งกิโลเขาได้เท่าไหร่ไป น้ำตก เอ้า โอ้ได้ได้เติบเฮ้ย เอ้าเอ้า นี่ได้ละเติบเนาะ อึดคุยก็ได้ได้เติบ พี่ตีมัน ให้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ